สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการสตาร์ทเครื่องยนต์ 10D นะครับเป็น2จังหวะนะครับ อันดับแรกเรามาดู ส่วนผสมน้ำมันเบนซินกับออโตลูบก่อนนะครับ ขวดที่เราแถมไปในกล่องครับจะมาบรรจุปริมาณได้500มิลลิลิตรนะครับหรือว่าครึ่งลิตร เติมน้ำมันเบนซิน ใส่ขวดนี้ครับ แล้วต่อ น้ำมันออโตลูบ1ฝา ต่อมานะครับพอน้ำมันเขย่าได้เข้ากันแล้วนะครับ ให้เราเติม น้ำมันที่เราผสมแล้วลงถัง ของเครื่องยนต์เลยนะครับพอผสมแล้วปุ๊บ เราก็ทำการดึงสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยครับทางด้านนี้ ถ้าเราดึงไม่ติดนะครับให้เราปิดโช้ค เพื่อปิดอากาศเข้าไปในคาบูนะครับ พอเราสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะดับครับให้กดสวิตช์ตัวนี้ เป็นสวิตช์ดับเครื่องยนต์ เท่านี้นะครับเป็นการเสร็จสิ้นการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องยนต์ 10D ครับ